นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดของเรานะครับและทีมงานณโอกาสนี้นะครับขอเชิญชมความมันกันต่อเลยครับและขอขอบคุณนางสาวบอนนี่ บราวเออร์นะครับธิดาระกำหวานสดสดร้อนจากจังหวัดจากอำเภอบ่อไร่ของเราประจำจังหวัดตราดในปีนี้ครับขอกราบขอบพระคุณทุกทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ชมมวยกันต่อได้แล้วครับความมัน
ครับเดี๋ยวนางงามจะลงเป็นคนสุดท้าย นางงามจะลอดเชือก นะครับสุภาพบุรุษข้ามเชือกได้ครับขอบคุณครับขอบคุณ
อาจารย์ อาจารย์เชนภาคมันเหลือเกินครับอาจารย์เชน
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับเอาไทยสีแดงด้วย นางสาวบอนนี่วาวกับลูกครึ่ง เป็น พี่น้องชาวบ่อไร่ส่งเข้าประกวดครับประสบความสำเร็จครับ เอาปรบมืออีกครั้งครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ ครับของแท้จากบ่อไร่ครับ ครับมีทั้งคนใจถึงมีทั้งคนสวยครับโอ้โหครบวงจรครับมีนายอำเภอนะครับท่านสามารถตีผู้กับนะครับที่ นะครับ ใจดีครับ ท่าน พันตุเอกอนุพงศ์ครับ ท่านหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอบ่อไร่ครับ ครับไหว้ครูครับนักมวยทั้งคู่ครับ ขอบคุณพิธีกรกิติประสาทครับท่านสทด้อนทองไปครับ ทีนี้ผ่านการเปิดการแข่งขัน อย่างเป็นทางการเรียบร้อยครับขอบคุณท่านดรวิเชียรทรัพย์เจริญ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดพร้อมด้วยคณะครับ ขอบคุณท่านธินวัฒน์เจียมอุยครับ กราบขอบคุณคณะการนี้ครับ ท่านสุรศักดิ์อินทร์ประสานครับเสียเพ่งประธานบริหารโรงโม่หินเพชรสยามศิลาตราดครับ กับโปรโมเตอร์หลัก ผู้ให้การสนับสนุนหลักครับ ครับแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านแหละครับจะนั่งชมมวยกับเราอีก นะครับอีกประมาณหนึ่งคู่สองคู่ครับ ครับงานหน้าศาลากลาง ที่จังหวัดตราดก็งานวันละกำหวานครับสิบแปดถึงยี่สิบสอง นะ สวนสนุกชุดใหญ่ครับที่หน้าศาลากลางจังหวัดตราด อีกสักครู่ท่านนายกวิเชียร ธินวัฒน์เจียมอุยพร้อมด้วยคณะก็จะเดินทาง กลับนะแล้วก็ไป ที่งานละกำหวานครับ หน้าศาลากลางจังหวัดตราดครับ ครับท่านเดินทางกลับก็ขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะครับ ครับไหว้ครูครับกำลังไหว้ครูกันอยู่ครับขณะนี้ครับมวยทั้งมวยฝ่ายแดงและฝ่ายน้ำเงิน ครับเป็นผู้เอกนำรายการครับฝ่ายแดงคือ Rungnawee ศิษย์สทป้อม ครับคู่นี้เป็นการชิงแชมป์ด้วยฮะ กับกับชายปื้มอ๋อเอกลักษณ์กับป๋าเอกของเรา ครับก็ไหว้ครูครับเหี่ยวถลาลงครับ ใครๆกับเดือพยัคฆ์สองประสงค์ชัย กับถ้า Rungnawee สิทธิ์สอป้อมสอทอป้อมชนะ มอบ สามพัน บาททันที ต่อหน้าแฟนมวย สอทอป้อม ครับ จ่ายสดๆไม่มีการจ่ายทางเช็คด้วย ไม่มีการโอนให้ผ่านธนาคารด้วย เพราะเดี๋ยวแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาดักดูดโอ้โห ตายจริงๆ ครับไม่เป็นไรครับพวงมาลัยหลุดไม่เป็นไรครับ กรรมการชัยยาเก็บไปเลยครับ ครับคู่ต่อไปเป็นคู่เอกพิเศษนะครับ เพชรชิงชัย
เสื้อน้ำเงินน่ารักอ่ะ
เทศบาลบ่อพลอยนะครับยมทูตปากแดงครับ ผู้สร้างความตำนานลือลั่น ทำให้บ่อไร่โด่งดังไปทั่วโลกครับ แล้วก็ทำงานอยู่เทศบาลตำบลบ่อพลอยนี่เองครับ พบกับเพชรศิษย์สารวัน กับเพชรศิษย์สารวันนี่ จัดส่งเข้าประกวดโดย ผู้ใหญ่พลอยสาลี ผู้ใหญ่คนดีพิบูลีศรีช้างทูลครับ บ่อไร่จังหวัดตราดครับ
แล้วใครเป็นคนไรเหี้ย สวยจ้า สวยไหม เอาเส้นมาไหม
เอาละครับเสียงตบมือกันเกลียวครับ มาว่าสองพันเนาะเนาะอยู่แล้วอยู่ในกระเป๋า <laughs> โอ้โหครับ
ยังเขิน
สองพันเนาะเนาะอยู่แล้วอยู่ในกระเป๋าก็บอกชื่นใจครับ <laughs> ครับขอบคุณป๋าเอกนะที่จะ ขอบคุณนะครับ ชมไลฟ์สดอาจารย์เทียนกดไลค์ตลอดขอบคุณป๋าเอกเอกลักษณ์ณโอกาสนี้ครับ คู่นี้ครับเสียเพ่ง ครับ คาดเข็มขัดและถ้าฝ่ายแดงชนะ คุณลูกจะมอบกระตังให้ฝ่ายแดงครับ Rungnawee สิทธิ์สทป้อมสามพันนะครับเอาละครับวันนี้ทั้งคุณพ่อทั้งคุณลูกครับน่ารักทั้งพ่อทั้งลูกครับมาบ่อไร่ มีคนใจถึงพึ่งได้อย่างนี้อุ่นใจกันทั้งบ่อไร่ครับพี่น้อง เอาละครับต้องดูครับสทป้อมจะมอบรางวัลให้กับ ฝ่ายแดงได้หรือไม่นะครับ ฝ่ายน้ำเงินป๋าเอกจะให้คำตอบ จะให้คำตอบครับ แล้วก็พูดนะ แก้วเบียร์แตกเลย แก้วเบียร์แตกเลยครับเอกลักษณ์ เออ ป๋าเอกแก้วเบียร์แตกไปเลย ไอ้เหี้ย โอ้ Rungnawee อย่าไปเตะโดนสินสมุทรพรธวัชชัยนะโอ้ ค่ายเดียวกับไอ้ลอย ไอ้ลอยที่พิทักษ์ชัยเนี่ย บ้านอยู่ตะที่อุบลราชธานี อ่า โอ้โห เตะซ้ายไปทีหนึ่ง Rungnawee เตะขวาเนี่ย Rungnawee โอ้อาแสนตุ้งว่าอย่างไร มีละน้อยลูกหมูสองว่าอย่างไร มา ว่าเอามวยอะไรมาต่อยกับซาโตะ เอาละครับดูกันต่อครับยกแรกครับตื่นเต้นครับ ว่าตะวันซ้ายไปขวาโอ้โห ว่าสอทอป้อม สารวัตรกำนันบอกลอยครับหน้าตาหล่อหล่อแม่น่าจะเป็นดารามากกว่าเนี่ย โอ้โห พี่ดากำนันบอกก็สวย สอทอป้อมก็หล่อ ว้าว ว้าว ระวังเตะโดนกรรมการนะครับ โอ้โห สุระของเราครับอาจารย์ปีครับปีเล่นกองรัว โอ้โห แม่สุระเด็กนอกครับเด็กนอกครับทางไปเอาช่อครับป้องกันไฟขยายเสียงติดต่อได้ แต่ที่ ป๋าสุระหรือป๋าโยชน์ เอาละ ทีนี้สอทอป้อมใจหายแวบ เออตะกี้ป๋าเอกลักษณ์แก้วเบียร์เล่าโอ้โห มาครับมาดูกันต่อครับ ยกยกยกเข้าไปครับเกียร์ล่างด้วยซ้ายที่ดังแข้ง เกียร์เข้าไป มา สายปลื้มไปแล้วหมุนเป็นสวายสามร้อยหกสิบองศาเนี่ย อ้าวหมดยกหมดยกหมดยกหนึ่งเดี๋ยวชมยกต่อไปครับเดี๋ยวชมยกสองครับ กับคู่ต่อไปเพชรชิงชัยรวมรวมด้วยปากแดงนะครับ กับเพชร สิทธิ์สารวันนะครับเตรียมตัวแล้ว ต่อจากนั้นหลังจากคู่เอกก็จะเป็นหน้าที่ของ น้ำหวานเล็ก นิ่มมวยไทยพันแท้กับน้องปานสอสุภัตโตนะครับ ครับท่านเพชรชิงชัย เทศบาลบ่อพลอยนี่ท่านนายกเสรีสำราญจิตนะจะมอบมาลัยกับ นักมวยคู่นี้นะครับกับระหว่างเพชรสารวันกับเพชรชิงชัย
พี่บอกเจเดียวต้มด้วย ต้มด้วย
แล้วต้มอะไร
เอาต้มมาต้ม
ต้ม
เอาเขาจะเอาน้ำแข็งอ่ะ
เล่นอะไร
แล้วเขาจะเอาน้ำแข็งก็บอกให้เอาต้มมาด้วย
ดูมวยละ เล่นอะไรกันไม่รู้อะไรต้มต้มอะไรกันไม่รู้
ไม่เขาบอกเอาน้ำแข็ง
เอาต้มมาด้วยพี่เอาต้มมาด้วย
เอาต้มมาด้วย
หลอนไงหลอนไง
มึงอะหลอนในบ้า
ต่อยกันโชว์หน่อยดิจ้างคนละห้าบาทต่อยกันดิ บ้ามึงอะบ้า คู่เปล่า คู่เอกเปล่า
ผมคู่เอกกับพี่เปล่า
มาดิ
ไปใส่
ได้หมดทุกไฟอ่ะ
ไปใส่เลย
กูได้หมด
โดนหลอกหลายลูกประกัน อย่างนี้เลยนะผมมองไม่เห็น
เป็นไรเป็นไร
ครับ กลับไปได้ในเครื่องเสียงเด็กเนี่ยครับจะรับลุก คุยกับเจ็บอกการยำอยู่ คุยกับป๋าวังนายิมเรื่องคู่มวยนะครับ
กลัวกูระแวงหลังแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมไล่คู่มวยนะครับเจ็ดคู่นี้เป็นคู่เอกที่ชิงชัย แยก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  มา นึกว่า แต่ยังมาจับปลาช่อนในอ่างเนี่ย จับปลาช่อนในอ่างโลโม่หินลิงศิลา โอ้โลโม่หินสยาม ศิลาดาบโอ้ยโตกันใหญ่แล้ว ปั้ง โอ้โห ปั้ง ว้า ถอดหัวออกจากบ้านแต่ผีกระสือ เอ้าแต่งตัวเคลียร์ร่างว่า Rungnawee ว้า อ่าครับก็ถอยห่างกันนิดนึง ชาวตุ้ม โอ้ Rungnawee นี่ แทบหมดเสียงดังตูม ว้าว อ้าวเตะขวาเตะซ้ายโอ้โห เดินมาเสียงครับ เดินมาเสียงครับ โอ้ แพ้สนามครับแพ้สนาม แพ้สนามครับ แพ้สนามครับแพ้สนามครับ